นี่แมงหยังเจ้านี่ นี่ตัวอะไรคะ
นอหนู
อ๋อ เก่งเจ้า มะลิ มะลิ อันนี้รูปอะไรลูก
ผอผึ้ง
ผอผึ้ง ผอ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
โอ้ ควายกันเลย คอควายไถนา นี่ คอควายลูก อ่ะ นี่หยังลูก โอ้ย คอควายกันอย่างจิ้งหรีด ขอบคุณเนอะ
งองูจ้า
งองูใจกล้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี อันเบนค่ะ อันนี้คันช้อน อ่ะ
ชอชิงคู่กัน
ชอชิง ชอชิงอะไรวะ ชอชิงอะไรวะ ชอชิงตีดัง
ชอช้างวิ่งหนี
ชอช้างวิ่งหนี อ่ะ นี่ชอช้างวิ่งหนี
ซอโซ่
ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่ใช่ไหมคะ ไปล่ามที
คู่กัน
ชอกระเชอคู่กัน เครื่องหมายสีเขียวใช่ไหมคะ
ยอหญิงโสภา
ยอผู้หญิงโสภา ผู้หญิง เดี๋ยวผู้หญิงโสภา ตากำลัง น้องชดา ตอประตักหุนหัน เตี้ย สวมได้ยังไง สวมหัวได้ยังไง เอา ดาวชดาแล้วนี่ อ่ะ เอาละ เขียนตรงนี้ เออ ไปเลย อันนี้เป็นเรื่องปักเนี่ย เก๋ๆ เนาะ นี่ตอประตักหุนหัน เออ อันนี้ได้อยู่ เดี๋ยวลูก เดี๋ยวอยากเขียนให้น้องนะ ตอประตักหุนหันแล้วยัง ฐอฐานเข้ามาลอง ฐอฐานที่เขียนได้นะ แต่ว่าฐานที่มันแปลงไว้น่ะ มันเป็นภาพ ฐอฐานเข้ามาลอง อย่าลูก ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามาลอง ฐอฐานอะไรวะ เป็นไงล่ะ ฐอฐานเข้ามาลอง
เขา
ฐอนางมณโฑหน้าขาวตกขนาดลูก ฐอนางมณโฑหน้าขาวเสียงแบนเนาะ นางโทหน้าขาว เนอะ กระทงเท่าเดินย่องเนอะ เนอะ เดี๋ยวก่อนหลังมันปูดนะลูก เดี๋ยว เข้าเดินย่อง เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว สูบบุหรี่ด้วยนะ เข้าเดินย่องนี่กำลังมันกองนะเหมือนแข่ง น้อยไป ไม่ใจกำลังมันกองมันได้ไปก้นปูดนอนเน้นไม่มอง
นเน้นมอง
เราได้หานิดหนึ่ง หมวกมันติดที่เขาได้หา ทอทงคนนิยมบอก นี่ทอทหารบอกถูกต้อง นี่ทอทหารเนาะ นั่นแบกปืนแบกเขียนมาได้เดี๋ยวต้องเขียนปืน ว่าปืนไปเลย ทอทหารแบกปืนไปบุกปก
นิยม
ทอทหารทอทงคนนิยม ยอยักษ์อะไรอย่าง เรือจะไปไหนแล้วเนี่ย เรือจะไปแล้วนะ ไอเรือท้องแบนซะด้วย จี้จี้จี้ จี้จี้จี้ รอเรือพายไป แค่เนี้ยมันไม่ยากเลยเรือ <laughs> แค่เนี้ยสองคนอยู่ท้ายอยู่เรือ อยู่หัวอยู่หาง ลำนี้ ลอลิงไต่ราว
วอแหวน
ศอศาลาเงียบเหงา เงียบแต่เงียบแบบนะ ศอศาลาเงียบเหงา แล้วอย่าง เอาอย่างแหม สอเสือแล้วอย่าง อย่าง หอหีบใส่ผ้า เอาหอหีบ หอหีบ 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 ลูก
อ่างแล้ว
หอนกฮูกตาโต หน้าขาวแม่นแลนนี่นกฮูกตามนหน้าขาวแม่นแลนปากมันตามันอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้ผมมันนะคอมัน คอมันปื้อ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 ปีกมันด้วย เออเออก้นมัน วางเลยลูกตรงข้างในโอ้แข้งมันยาวโอ้โหแข้งยาวโอ้โห
ขอไข่ ขอไฟ คุณ นั่นนั่น ปดันสอกินจอดันสอโตตังโตจอหญิงจอละตาจอดาสอสามตาจิโต บอจอหเต้านอนินจอเด็กจอเต่าจอสูจอละอ่านจอโดนมอหนูวอไม้ ปอปลาปอก้นปอหวาปอฟานวอวัน เป้า
ไหนก็เหรอ
วาดเองนะแม่
มอมา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ข้อสำเภากัน
หอมเผามอม้า จอยักษ์ปลาบัว
เราเรือ
จอกิน
เราลิงไตนะ
วอหวี จอดาดาวจอสีสี
อันนี้ดีอันนี้
จอสีสี จอตัว
ไม่มีหรอ
จอจีจอตัวปลาอาสีโตจอโต
ป้าไปอ่านไม่ได้นะ